สวัสดีครับผมบอลฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่ channel นะครับ YouTube นะครับบอลฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับรถกระบะเรนเจอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตติดตลาดมากๆเลยนะครับราคาค่าตัวนะครับ เก้าแสน หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนะครับตอนนี้มีแคมเปญนะมีราคาพิเศษด้วยรวมถึงตัวดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับจะมารีวิวชุดแต่งรวมถึงตัวออปชั่นการใช้งานนะฮะว่า คันนี้มันแต่งอะไรบ้างนะครับ วิธีการใช้งานของตัวรถออปชั่น รวมครบจบในคลิปเดียวนะครับสำหรับนะครับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยเด้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะขนาด สองพัน นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับบวกกับแรงบิดนะครับสี่ร้อยห้าแรงบิดนิวตันเมตรสำหรับลูกค้าที่นะครับใช้งานในเมืองบรรทุกของกำลังเนี่ยไม่ประสองรองใครแน่นอน นะครับผมโอเค ข้างหน้านะครับดีไซน์กระจังหน้าก่อนเลยนะครับ กระจังหน้างานแบบนี้นะครับผมจะเป็นของ Victor นะนะครับอ่าเว้า อ่า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ Ford นะครับจะเป็นรูปสามมิติแบบนี้ให้เลยนะครับเป็นสีดำ ทับกับสีขาวนะครับแล้วก็ ข้างบนบริเวณกระจังเนี่ยมันจะเป็นไฟไฟสิวแล้วกันนะครับอ่าสีขาวหรือสีส้มลูกค้าก็ ดีไซน์ได้เลือกได้นะฮะส่วนโดยรวมกระจังเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะ นะฮะ ด้านข้างกระจังจะมีไฟ นี่เป็น แอล อี ดี แบบนี้ให้สีขาวนะครับก็โดดเด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับกันชนข้างล่างนะฮะเราใส่เป็นกันชนสีขาวที่เป็นงานเดียวกับตัวรถเลยเห็นปะ มันจะเข้ารูปเข้าเซ็ตเข้าล็อกเลยแหละพอดีเลย นะฮะนี่เห็นไหมเว้นเว้าไฟตัดหมอกให้นะครับไฟตัดหมอกเนี่ย นะครับเวลาเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเขาจะเปิดให้นะเพื่อให้ลูกค้าเห็นไหล่ข้างทางนะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงตัวการเข้าโค้งนะครับได้คมมากยิ่งขึ้นนะเอออันนี้คือฟอร์ดเขาใส่ใจเลยนะแบบนี้เนี่ยถือว่าดีนะ นะฮะ ด้านข้าง นะครับ มาดูนิดนึงนะครับด้านข้างจะเป็นในส่วนของตัวคิ้วล้อ นะจะเป็นดำดำเงาแบบนี้ รับกับตัวแม็กยางพอดี นะแม็กยางมันออฟเซ็ตหน่อยนึงมันล้นมานิดเดียวนะครับคันนี้ออฟเซ็ตรู้สึกจะเป็นสิบแปดนะ นะครับดูเดิมๆเนี่ยจะเป็นแม็กยางล้ออลลอยขอบสิบเจ็ดรัดด้วยยางดันลอปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะแต่คันนี้เปลี่ยนใหม่ไม่เอานะครับจัดเป็นขอบยี่สิบแบบนี้ให้เลย อ่า สีดำนะครับคลิปสีเงินแบบนี้นะครับออฟเซ็ตอีกสิบแปดนะครับส่วนยางจะเป็นยางของโอตานิ แบบนี้รัดเข้าไปนะครับดอกยางก็จะดูใหญ่ นะครับ ดอกยางดูใหญ่เนี่ย มีประโยชน์มากนะสำหรับลูกค้าที่ไปวิ่งในทางลูกรังนะมันจะช่วยเกาะช่วยช่วยตะกุยเศษดินเศษหินน่ะแต่ ข้อเสียก็มีนะข้อเสียคือเวลาเราวิ่งทางทางแบบนี้ทางที่เป็นทางคอนกรีตแบบนี้อาจจะมีเสียงนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่รับได้ก็ก็แต่งแบบนี้ก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนแม็กยางนะครับ องศา องศาในการในการตั้งศูนย์ที่เป็นค่าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันต้องผิดต้องเพี้ยนอยู่แล้วนะครับอ่าเราก็เลยเปลี่ยน ปีกนกนะครับเพื่อปรับองศา นี่สีแดง เห็นป่ะ นะครับเพื่อให้มันใกล้เดิมอ่าใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะ ไม่ใช่ว่ามันมันจะเป็นองศาที่มันเป๊ะจากของเดิมนะแต่ใช้คำว่าใกล้เคียงมากที่สุดดีกว่า นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ช่วยได้ นะครับโอเคสำหรับแม็กยางเซ็ตช่วงล่าง เคลียร์เนาะไปหมดแล้วนะครับผม กระจกนะครับมีไฟเลี้ยวให้นะครับผมแล้วก็ ข้อดีของกระจกรุ่นนี้คือ มันไม่มีเกลียวนะนี่ มันหักได้ นะครับก็ถ้ามีรถมาเฉี่ยวเป็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้ เราก็ไม่ต้องไปโกรธเขาแล้วนะครับเออครับแล้วก็มันจะมีมันจะมีไฟ ไฟเลี้ยว บริเวณกระจกนะครับอาจจะเป็นดำด้านแบบนี้ นะครับส่วนสติกเกอร์นะครับคันนี้ใช้เป็นสติกเกอร์รูปม้านะ นี่เป็นม้าม้ามัดแต่งนะครับหรือท่านไหนที่อยากได้ลายสติกเกอร์แบบไหนนะครับก็สามารถให้ทีมงานทางทางผมเนี่ยออกแบบได้จะเอาชื่อนามสกุล ครอบครัวหรือธุรกิจที่ลูกค้าทำอยู่นะครับมาออกแบบได้หมดเลยนะสติกเกอร์ฟิล์มเซรามิกกันศาสตร์นะครับพวกอุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ความหนาความบางก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ Outlander roll bar roll bar เหล็กนะ ใช้งานได้จริงเด้อ นะครับใช้งานได้จริงเด้อนะครับดีไซน์มันจะใกล้เคียงกับตัวของ Hammer มากๆเลยนะครับก็เป็นแบรนด์คู่แข่งกันนั่นแหละง่ายๆนะครับคันนี้ใช้เป็นงานของ Outlander เป็นทรงปืนกลนะ มีไฟสปอตไลท์ส่องท้ายกระบะเห็นปะสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตัวไฟเบรกนะ ไฟเบรกเนี่ยอยู่บริเวณ หัวหัวเก๋งนะครับแล้วก็มีท้ายกระบะอีกอันนึง นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนในส่วนของตัวไฟท้ายด้วยเห็นปะโดยปกติไฟท้ายของตัวรุ่น XLS จะเป็นหลอดหลอดหลอดไฮโดรเจน นะครับอ่าหลอดไฮโดรเจนก็คือหลอดไส้สิบบาทห้าบาทนั่นแหละนะครับแต่คันนี้เปลี่ยน ใส่เหมือนแรปเตอร์เลยนะครับใส่ไฟแรปเตอร์แล้วก็ครอบเข้าไปเห็นปะมันจะเป็นเหมือนรมดำหน่อยนึง สวยนะเออ นะฮะ ยังไม่พอครับเราติดตั้งในส่วนของตัวแผ่นฝาปิดครอบ FORD เข้าไป นะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็นฟอนต์สีดำแบบนี้ Ford นะฮะเว้นเว้าในส่วนของตัวกล้องมองหลังบริเวณใต้โลโก้เนาะเออเพื่อ นะครับถอยจอด นะครับได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรนเจอร์ก็ไปติดอะคริลิกสีดำไปนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับ ครอบมือเปิด นะครับเราติดตั้งให้นะครับบริเวณ มือมือเปิดเลยนะป้องกันในส่วนของตัวรอยขนแมว นะครับส่วนออปชั่นข้างในโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรกันบ้างเนาะโอเคไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวตำแหน่งไฟก่อน ไฟนะครับจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งคนขับเลย ทุกครั้งที่เราทำการสตาร์ทรถนะครับอ่าตำแหน่งไฟเนี่ยจะอยู่ที่ไฟออโต้นะ นี่ ไฟหรี่ปิดไฟนะครับ แต่ถ้าอยู่ตำแหน่งไฟออโต้นะ ถ้ารถมันมีการลงอุโมงค์นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับว่ามีความมืดเนี่ย มันจะเปิดไฟให้เราออโต้เลย นี่เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มปุ่มฝั่งนี้จะเป็นปุ่มปรับปรับแสงบริเวณหน้าปัด เห็นปะเพิ่มแสงลดแสง ลดอาการแยงตานะ นี่เลยนะครับผมไฟตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้หมดเลย เอาง่ายๆคือตรงนี้จะเป็นระบบไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยก่อนนะฮะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเหมาะสำหรับผู้หญิงใช้งานง่ายนะฮะอ่านี่เห็นไหมปุ่ม volume ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นปุ่มนะครับ ดูข้อมูลของตัวรถคันนี้ เห็นปะก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับอ่าหน้าจอกลางขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับทั้งระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ รองรับได้หมดเลยนะครับ Air นะครับ นี่มี สอง แบบนะ Air แบบแบบจิ้มก็ได้นะฮะ แบบหมุนแบบแบบคลาสสิกแหละนะครับ หมุนได้หมดเลยนะครับ ข้างล่างมีพอร์ตเห็นไหมอ่ะ ข้างล่างมีพอร์ตบริเวณตรงนี้จะมีพอร์ต ยู เอส บี ให้นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ ปุ่มนี้กดหนึ่งทีนะครับ จะขึ้นโหมดฝั่งนี้ที่หน้าปัดคนขับ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะครับ โหมดถนนลื่น มีสี่โหมดนะ ทุกครั้งที่เราทำการเปลี่ยนโหมดเนี่ย หมายความว่า หนึ่ง คือกราฟิกเขาจะเปลี่ยนตาม สอง คืออัตราความหน่วงความเบาของตัวพวงมาลัยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนตามสถานะนั้นๆนะครับ ที่ลูกค้าเลือกนะครับ อัตราการจ่ายน้ำมันเบรกนะครับอัตรารอบเครื่องยนต์นะครับ มีผลหมดเลยนะครับ ผมอ่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ผมจะตั้งไว้โหมดปกติก่อนนะครับ ส่วนระบบ auto start start stop นะครับ มีให้นะครับอ่าเป็น Euro Five นะครับ จะมีมีให้อยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้ารถติดไฟแดงนะครับ เอาเอาเท้าเนี่ยเหยียบเบรกคาไว้อย่างเงี้ยนะครับ รถมันก็จะดับให้เราเลย เออเหมือนเหมือนรถมอเตอร์ไซค์อะนะครับ เราเอาเท้าออกจากตัวแป้นเบรกนะครับ รถมันก็จะสตาร์ทแล้วก็ไปต่อให้เรานะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ไม่ชอบระบบนี้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ปุ่มนี้นะครับ นี่ปุ่มนี้นะนะครับ เกียร์หก speed นะครับ สถานะของเกียร์ชัดเจนนะครับอ่าเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะนะครับคอนโซลก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่ากว้างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมสำหรับตัวข้างในรถของตัวรุ่น XLS เนาะ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว XLS นะครับสีขาวคันข้างหลังผมนะครับออปชั่นรวมถึงตัวชุดแต่งนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากแต่งแบบนี้อยากได้แบบนี้นะครับสามารถโทรหาผมได้เลยนะผมมีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์แล้วก็มีบริการ ส่งมอบรถนะครับทั่วประเทศเลยนะครับโชว์รูมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับยอดขายอันดับหนึ่งนะครับ หกปีติดกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมบอลฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ